โอเค ต่อไป ทำการสะท้อนหน้าจอหรือว่า Screen Mirroring ผ่านเหมือนเดิมนะ iOS ง่ายๆเลย ใช้แอปเหมือนเดิม AirPin ที่เราโหลดมาแล้ว โอ้แหงนว่ะ องศาไม่ได้เลยอะ
ผมรู้สึกว่ามันทำงานเบื้องหลัง
อ๋อ อะไรนะ มีพายกระซิบบอกว่าทำงานเบื้องหลัง ทำงานเบื้องหลังอยู่ เราไม่ต้องก็ได้ เราไม่ต้องเข้าแอป เราไม่ต้องเข้าแอป
เข้าครั้งเดียว
เราครั้งครั้งเดียวพอ ทีนี้
ใช้ที่สอง
เราเข้าที่ตัว Mirror Mirror Screen เลย อ่า เห็นไหม พอรูดลงมาปุ๊บ เข้า Screen Mirroring เราเห็น เอ ที วี สามแปด ใช่ไหม เราก็กดไปเลย ปิ้ง นะ
อ๋อง่ายมาก
มันง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ ผมว่าแอปนี้ดีนะ เออ ดีดีสำหรับใครใช้ iOS ผมแนะนำแอปนี้เลย
ถ้าเราเปิดผ่านได้แอปเปิดครั้งเดียว ตอนเปิดเครื่อง
เออ ตอนคลิกครั้งเดียวต่อเปิดเครื่อง แล้วใช้ยาวๆ อ่า โอเค
โอเค
ไม่ว่าจะดู YouTube
แอปนี้ดี เสียตังค์ไหม
ฮะ แอปนี้ฟรี
เราซื้อได้ไหมเราอยากซื้อ
ได้ ก็มันก็เป็นแบบพรีเมียมเป็นโปรไป
อ๋อ
อ่า โอเคไหม
โอเค